เที่ยวกินเนื้อบทที่ 1 ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับงานการเขียนคำโฆษณา มีเซ็กกับเป้าหมายกลยุทธ์ในแต่ละภารกิจโลก เช่นนั้นตบครั้งเดียว2คู่ตบ2ครั้ง2คู่ เมื่อไหร่วันนี้จะสิ้นสุด วัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ อาจารย์ผู้ปลูกฝังความเป็นอมตะและการงดเว้น ราชสำนักตะวันตกที่เย็นชา จักรพรรดิสมัยโบราณ ราชินีเอ็กจักรพรรดิศิลปะการต่อสู้ตะกร้อฮีโร่สาวผู้ชอบธรรม ลัทธิมารปีศาจสาวเอ็กฮีโร่สาวผู้ชอบธรรม แฟนตาซีตะวันตกอัศวินวิหารว่อง นักเวทเนิร์ดเอ็กอัศวินวิหาร นิยายวิทยาศาสตร์จักรวรรดิการค้าประเวณีพลตรี ผู้ช่วยเอ็กพลตรี การบ่มเพาะความเป็นอมตะของโสเพณียันเดเระ เจ้าที่แท้จริงของนิกายเต่าเอ็กยันเดเระแห่งนิกายปีศาจ นิยายวิทยาศาสตร์การหวือหวาผู้นำกบฏ แพทย์สถาบันวิจัยเอ็กผู้นำกบฏ แฟนตาซีตะวันตกตะกร้อนักบวชผู้ยิ่งใหญ่ ปีศาจเอ็กนักบวช ศิลปะการต่อสู้พี่สะใภ้ที่แสนดี พี่สะใภ้เอ็กพี่เขย พระราชวังตะวันตกการไหว้หัวหน้าองครักษ์ เจ้าหญิงเอ็กหัวหน้าองครักษ์ โบราณการไหว้พระภิกษุ จักรพรรดิหญิงเอ็กพระภิกษุศักดิ์สิทธิ์ บทปัจจุบัน ครูกู่ที่เป็นโสเพณี พรีเควล ครูกูผู้อุปถัมภ์ผู้ชายตัวจริง รสหนักของเนื้อล้นไปด้วยทัศนคติที่ไม่ดี งานอื่นๆ รีบใส่ซะ ที่รักเธอมาผิดคนแล้วบ้านปักของตระกูลเศรษฐี สิ่งที่ควรรู้เมื่ออ่านบทความ 1. บทความนี้เป็นสิ่งต้องห้าม 2. บทความเกี่ยวกับการค้าประเวณีส่วนใหญ่เกี่ยวกับกระบวนการของนางเอกและพระเอกการทำความรู้จักกัน การตกหลุมรักและการมีเพศสัมพันธ์ 3. ตัวเต็ม1ต่อ1ตัวเอกชายทุ่มเททั้งกายและใจให้กับตัวเอกหญิง 4. งานและระบบในบทความนี้มีสีอ่อนมาก เนื่องจากฉากนั้นนางเอกจะดูซับซ้อนมาก เนื่องจากบุคลิกที่แตกต่างกัน บางคนจึงริเริ่มที่จะพิชิต ในขณะที่บางคนจะถูกพระเอกพิชิตโดยตัวเอกชาย 5. จังหวะและทิศทางของเรื่องขึ้นอยู่กับตัวละครของตัวละครเอกชายและหญิง เนื้อสัตว์จะไม่ถูกนำมาใช้เพื่อเห็นแก่เนื้อสัตว์ หมายเหตุของผู้ดูแล นี่เป็นการโพสต์ซ้ำโปรดอย่ารายงานว่าโพสต์ซ้ำหากมีการละเมิดกฎอื่นๆ กรุณาใช้โพสต์ปักหมุดเพื่อรายงาน ฟังคลิปเต็มความยาว 40 ตอน กดลิงก์ที่ใต้คลิป แนะนำหรือขอนิยายได้ที่แฟนเพจ นิยายเสียงแปลเอง แอดขอคนละไลค์และแชร์ของทุกๆช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เรื่องนี้แอดทำให้จบหรือชนต้นฉบับแล้วนะครับฟังก่อนกดลิงก์ใต้คลิป บทที่ 2 เลขที่ 1 บทการปลูกฝังความเป็นอมตะและการเว้นจากปรมาจารย์ 1 เย่ซวนเป็นนักเรียนรุ่นพี่ในแผนกการเดินทางข้ามเวลาอันไม่มีที่สิ้นสุด เธอกำลังจะสำเร็จการศึกษาและจะสอบรับปริญญา การสอบสำหรับแผนกการเดินทางข้ามเวลาเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในวิทยาลัยการเดินทางข้ามเวลามาโดยตลอด เดิมทีเย่ซวนสมัครสอบในแผนกการเดินทาง